โอ้ยทำไมมันโอ้ยมันหนามากเลย
มันหนามาก
ประมาณอะไร มันมีไอ้มี
ก็ซองเดียว
ชื่อเออเหลืออีกซองเดียวใช่ไหมเหลือสองซองเออไว้เลย
สกา
ก็คือเออเย้เอาเปิดดูว่าใครได้เท่าไหร่
เปิดแล้วเหรอเปิดอุ้ยถ่ายทีละคนถ่ายทีละคน
อุ้ย
อุ้ย
สามร้อย
โอ้
ดีใจจนหนาได้ไหนหนึ่งพันบาท
ไหนปูไหนปูรางวัลที่หนึ่ง
ได้เท่าไหร่
ปูได้สามร้อย
ปูได้สามร้อยเหรอได้นะ
ปูได้สามร้อยโอ้ว้าโอเค
ไหน
ได้พัน
ไหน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 
แล้วย่าล่ะย่าล่ะ
ย่าย่า
ย่าแกะไม่ได้ย่าเท่าไหร่
ไม่มันจะมีพันอีกซองหนึ่ง
โอ้ปอนหรือเปล่า
แน่เลย
ย่าได้ห้าร้อย
แกะย่า
เอาเลยไปเหรอ
แป๊บนึงเลยขอถ่ายน้ำปอนน้ำปอนกับหนูเหลือน้ำปอนกับหนู
ต้องแย่งกันแล้วสองล้าน
ไม่ได้พันว่ะ
รอจริงเหรอ
ถ้ามันหนา
ไปได้ไปไปหรือพี่จุ๊บแจง
ไหนไหน
ไปหรือแม่
พี่สามร้อย
เอา
จริงปะเนี่ย
ได้สู้แล้วมีบอกว่า
ได้ตัวได้สาม
ได้สามร้อย
ได้ได้พันหนึ่งสองพิธีกรไงพิธีกร
ช็อกช็อก
ช็อก
ช็อกมาแล้วช็อก